เอาละครับ เบียดกันแล้วครับผม เบียดกันแล้ว พี่ตุ๊กตามาแจมด้วย <laughs> อันนี้พี่พลอยนะครับผม อุ๋งอิงอยู่ตรงนี้ เห็นแต่ตูด นั่นครับ พี่หยาดฝน เบียดมาเหมือนกัน ก็สวัสดียามบ่ายนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปยาวเลยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม พอดีช่วงนี้เหนื่อยๆ นะครับผม <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้เลย ส่วนใหญ่ก็เป็นคลิป มีแต่คลิปสั้นๆ นะครับ ว่าช่วงนี้ออกกำลังกายหนักนะครับ เหนื่อยเพลียนะครับผม จะตัดคลิปปุ๊บ โอ้ ออกกำลังกายก็หมดเวลาแล้วนะครับผม ก็คือช่วงนี้ผมฟิกเวลาการนอนด้วยนะครับผม นอนให้เป็นเวลานะครับผม ก็เลยบางทีไม่ได้ตัดคลิปไว้นะ ไม่ได้ลงเลย อันนี้ก็จะถ่ายแบบเรียวๆ แล้วก็ลงให้เลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศ อุ๋งอิงมานี่แล้ว ไม่ได้ลงคลิปยาวก็หลายวันอยู่นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คลิปสั้นๆ เนาะนะครับผม ให้ได้ดู
เอ๊ะ ดึงอะไรนะ
ไปตัดหญ้ามาก็เหนื่อยนะ <laughs> เข้ามาออกกำลังกายอีกก็เลยแบบ โอ้โห แบบ เหมือนเรียกได้ว่าแบบยังไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรมากนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพยายามนะครับผม ทำคลิปให้ได้ดูกันเนาะนะครับผม คลิปยาวนะครับ แต่ 3-4 วันมานี้รู้สึกเหนื่อยมากนะครับ <laughs> นี่นะครับ คุณยายไปแล้วนั่น คุณยายทองกวาว กลุ่มนั้นเขาจะไปลงน้ำนะครับ ก็คือเอาช้างไปลงน้ำนะครับ ส่วนพวกเราก็จะไปเที่ยวป่านะครับผม ไปลงป่า ก็จะมีอุ๋งอิงนะครับ น้องหยาดฝนนะครับผม พี่พลอยเหมือนเดิมนะ นี่พี่สาวนะครับ กลุ่มนี้จะมีอยู่สามเชือกนะครับผม ก็ถ่ายคลิปยาวๆ มาฝากกันนะครับผม พาน้องๆ มาทักทายทุกท่านด้วยเนาะนะครับผม ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม ก็ยังมีคลิปความน่ารักให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็เอามาทักทายกันเล็กน้อยนะครับ